เมืองมะขามหวาน อุทยานน้ำหนาว ศรีเทพเมืองเก่า เขาค้ออนุสรณ์ นครพ่อขุนผาเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์มีตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ในเขตภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทย ลักษณะทางกายภาพนั้นเป็นพื้นที่ราบลุ่มแบบท้องกระทะ ประกอบด้วยเนินเขา ป่า และที่ราบเป็นตอนสลับกันไป พื้นที่มีลักษณะลาดชันจากเหนือลงไปใต้ ตอนเหนือมีทิวเขาสูง ตอนกลางเป็นพื้นที่ราบ และมีเทือกเขาขนาบกันไปทั้งสองข้าง มีลักษณะเป็นรูปเกือกม้า มีแม่น้ำป่าสักเป็นแม่น้ำสายสำคัญ โดยไหลจากจังหวัดเลย เพชรบูรณ์ ผ่านไปสู่จังหวัดลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาตามลำดับ จึงส่งผลให้พื้นที่มีทรัพยากรธรรมชาติมากมาย ดินมีสภาพอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูกพืชทำการเกษตร รวมถึงส่งเสริมปัจจัยการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน กล่าวถึงหลักฐานทางประวัติศาสตร์เมืองเพชรบูรณ์นั้น เริ่มจากชื่อของจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อครั้งโบราณน่าจะชื่อว่าเมืองเพชรบุระ ตามที่ปรากฏในจารึกลานทองคำที่พบจากเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ วัดมหาธาตุ จึงหมายถึงเมืองแห่งพืชพันธุ์ธัญญาหาร แต่ในระยะหลังต่อมาแปลเปลี่ยนเป็นเพชรบูรณ์ กลายความหมายเป็นเมืองที่อุดมไปด้วยเพชร และได้นำไปใช้เป็นส่วนหนึ่งของตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัด จากการศึกษาทางด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่ผ่านมา พบว่ามีร่องรอยหลักฐานการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ปรากฏอยู่ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์เรื่อยมา จนกระทั่งถึงในสมัยประวัติศาสตร์อย่างต่อเนื่อง โดยในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่มนุษย์ยังไม่รู้จักการใช้ตัวอักษรในการบันทึกสื่อสารและถ่ายทอดนั้น พบว่ามนุษย์ในสมัยนั้นมีการดำรงชีวิตอยู่ด้วยการหาตามธรรมชาติ อาศัยอยู่ในถ้ำเพิงผา รู้จักเพาะปลูกพืชบางชนิด เลี้ยงสัตว์ มีเทคโนโลยีในการผลิตเครื่องมือเครื่องใช้แบบง่ายๆ เชื่อในเรื่องธรรมชาติ และมีประเพณีการฝังศพ จนกระทั่งพัฒนาขึ้นเป็นสังคมเมืองขนาดใหญ่ และมีเทคโนโลยีในการผลิตที่ซับซ้อนมากขึ้นตามลำดับ บริเวณที่ปรากฏร่องรอยในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นั้น พบหลายพื้นที่ของจังหวัด ได้แก่ด้านทิศตะวันตกที่อำเภอวังโป่ง อำเภอชนแดน พบเครื่องมือเครื่องใช้ประเภทหินขัด เช่นกำไลหินและขวาน กำหนดอายุอยู่ในราว สามพัน ถึง สี่พัน ปีมาแล้ว ด้านทิศใต้ที่อำเภอบึงสามพัน อำเภอวิเชียรบุรี และที่อำเภอศรีเทพ ซึ่งมีเมืองโบราณศรีเทพ เป็นเมืองที่มีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน รวมถึงเป็นเมืองโบราณในยุคต้นประวัติศาสตร์ ที่มีขนาดใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์ มีอายุเก่าแก่ไปมากกว่า สองพัน ปี และยังถือได้ว่าแหล่งโบราณคดีที่พบในบริเวณนี้ มีวัฒนธรรมที่เกี่ยวเนื่องกับชุมชนโบราณในจังหวัดลพบุรี และบริเวณลุ่มแม่น้ำป่าสักอีกด้วย บริเวณด้านทิศเหนือที่อำเภอหล่มสัก อำเภอหล่มเก่า และอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ในปัจจุบัน ได้พบหลักฐานที่เกี่ยวเนื่องกับชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์เช่นเดียวกัน ทั้งชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์ที่ฝังรวมกับสิ่งของเครื่องใช้ เครื่องประดับทำจากโลหะ แก้ว หิน และพบตะกรันโลหะ ซึ่งเป็นหลักฐานทางด้านโลหกรรมในพื้นที่แถบนี้ ต่อมาเมื่อมนุษย์รู้จักการใช้ตัวอักษรแล้ว ได้ถือว่าเข้าสู่ช่วงสมัยประวัติศาสตร์ โดยอาจเริ่มนับตั้งแต่สมัยที่รับวัฒนธรรมทวารวดี หลักฐานที่ปรากฏชัดเจนในช่วงนี้ ได้แก่เมืองศรีเทพ ซึ่งเป็นเมืองโบราณที่มีคูน้ำคันดินล้อมรอบ มีร่องรอยการติดต่อสัมพันธ์กับแหล่งชุมชน ซึ่งมีวัฒนธรรมแบบทวารวดี ในที่ราบลุ่มแม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำเจ้าพระยา มีศาสนสถานที่เป็นสถูปเจดีย์ เนื่องในศาสนาพุทธ เช่นเขาคลังใน และเขาคลังนอก โบราณวัตถุที่เกี่ยวเนื่องกับศาสนา ทั้งธรรมจักร พระพุทธรูป และพระโพธิสัตว์จำนวนมาก มีจารึกอักษรปาลวะ และหลังปาลวะ จารึกเนื้อหาเกี่ยวกับศาสนาเป็นส่วนใหญ่ มีอายุอยู่ในช่วง หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้ว ในช่วงประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย ปีมาแล้ว อิทธิพลของเขมรได้แผ่เข้ามาถึงเมืองศรีเทพ เช่นเดียวกันกับเมืองโบราณในเขตภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางของประเทศไทย มีรูปเคารพและปราสาทอิทธิพลเขมรสร้างขึ้น เนื่องในศาสนาฮินดู เช่น ปรางศรีเทพ ปรางสองพี่น้อง และปรางฤาษี จนกระทั่งถึงรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด กษัตริย์แห่งเขมร ที่แผ่ขยายอำนาจมาถึงยังดินแดนแถบนี้ เมืองศรีเทพก็เจริญอยู่เป็นช่วงสุดท้าย และหลังจากนั้นร่องรอยของเมืองนี้ก็ได้ขาดหายไป ในช่วงสมัยสุโขทัย เมืองเพชรบูรณ์มีฐานะเป็นเมืองแว่นแคว้นด้านตะวันออกเฉียงใต้ พ่อขุนรามคำแหงได้แผ่ขยายอาณาเขตอย่างกว้างขวาง ซึ่งมีข้อความตอนหนึ่ง กล่าวถึงการแผ่ขยายมาถึงพื้นที่ด้านตะวันออกของสุโขทัย ตามศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง หลักที่หนึ่ง ด้านที่สี่ และศิลาจารึกหลักที่เก้าสิบสาม วัดอโศการาม ด้านที่สอง จากศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง คำว่าลุมวาจาย เชื่อว่าได้แก่เมืองหล่มเก่า และศิลาจารึกหลักที่เก้าสิบสาม คำว่าวัชปุระ เชื่อว่าเป็นเมืองเพชรบูรณ์ แสดงให้เห็นว่าอาณาเขตของกรุงสุโขทัยในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทย พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด นั้น มีเมืองเพชรบูรณ์อยู่เป็นรัฐสีมา ก่อนที่กรุงสุโขทัยจะรุ่งเรืองขึ้นมา จารึกสุโขทัยหลักที่สอง หรือจารึกวัดศรีชุม ได้ปรากฏชื่อพ่อขุนผาเมือง ร่วมกับพ่อขุนบางกลางหาว ทำการยึดเมืองสุโขทัยคืนจากขอมสมาดโขลนลำพง และได้ให้พ่อขุนบางกลางหาวเป็นกษัตริย์ ครองเมืองสุโขทัยต่อไป ชาวเพชรบูรณ์จึงเคารพนับถือ และได้สร้างอนุสาวรีย์ของท่านไว้ที่อำเภอหล่มสัก เพื่อรำลึกถึงความดีของพระองค์สืบไป หลักฐานทางโบราณคดี ซึ่งเป็นสิ่งชี้ชัดว่าเมืองเพชรบูรณ์เป็นรัฐสีมาของสุโขทัย ได้แก่พระเจดีย์ทรงดอกตูม หรือทรงพุ่มข้าวบิน ของวัดมหาธาตุเมืองเพชรบูรณ์ เช่นเดียวกับวัดมหาธาตุของสุโขทัยเมืองอื่นๆ จึงจัดว่าเป็นสถาปัตยกรรมแบบสุโขทัยแท้ และในการขุดค้นทางโบราณคดี ที่พระเจดีย์ทรงดอกบัวตูมวัดมหาธาตุเมืองเพชรบูรณ์ ของกรมศิลปากร เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ได้พบศิลปะวัตถุมากมาย เช่นเครื่องสังคโลกของไทย และเครื่องถ้วยกับตุ๊กตาจีน ในสมัยอยุธยา เมืองเพชรบูรณ์ขึ้นกับกรุงศรีอยุธยา ในช่วงพระบรมไตรโลกนาถ พุทธศักราช หนึ่งพั เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสามสิบเอ็ด ได้กล่าวถึงศักดินาข้าราชการที่มียศสูงสุด มีศักดินาหนึ่งหมื่น หนึ่งในนั้นได้แก่พระยาเพชรรัฐสงคราม ประจำเพชรบูรณ์ และในช่วงเวลาเดียวกัน เมืองศรีธมรัฐ หรือศรีเทพ ขึ้นทำเนียบเป็นหัวเมืองรวมอยู่ด้วย ผู้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการเมือง เป็นพระศรีธมรัฐ ตามชื่อเขาแก้ว หรือเขาธมรัฐ ซึ่งเป็นเขาสำคัญของเมือง เมืองเพชรบูรณ์ยังถูกกล่าวถึงอีกหลายครั้งในฐานะหัวเมืองสำคัญ ดังปรากฏในพงศาวดารไทยรบพม่า สรุปความได้ว่าในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิได้ถูกพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองแห่งพม่ายกทัพมาตี ได้มีกองทัพจากพระชัยเชษฐาธิราชแห่งนครเวียงจันทร์ในฐานะพันธมิตรยกกองทัพมาช่วยด่านนครไทยเข้ามาทางเมืองเพชรบูรณ์ ในสมัยพระมหาธรรมราชา เกิดเหตุการณ์พระยาละแวกเจ้าแผ่นดินเขมร ยกทัพมารุกรานหลายครั้ง ในพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า พระยาละแวกส่งทัพโดยมีพระทศราชา และพระสุรินทราชา เข้าตีเมืองนครราชสีมา เมื่อได้แล้วจึงเตรียมเคลื่อนทัพไปตีเมืองสระบุรี ในคราวนั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ให้พระศรีธมรัฐและพระศรีชัยบุรีเป็นผู้นำกองทัพหัวเมืองเข้ารวมขับไล่ข้าศึกจนแตกพ่ายไป สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงวิเคราะห์ว่าเมืองเพชรบูรณ์สร้างขึ้นมาสองยุคบนบริเวณเดียวกัน ยุคแรกคงอยู่ในเวลาที่เมืองสุโขทัยหรือพิษณุโลกเป็นศูนย์กลางการปกครอง เพราะสร้างเมืองเอาลำน้ำป่าสักไว้กลางเมือง ลักษณะเดียวกับเมืองพิษณุโลก แนวกำแพงเมืองกว้างยาวด้านละ แปดร้อย เมตร ยุคที่สองน่าจะสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แห่งกรุงศรีอยุธยา โดยมีป้อมและกำแพง ลักษณะเดียวกับป้อมและกำแพงที่สร้างที่เมืองลพบุรี แต่ร่นแนวกำแพงเมืองเล็กลงกว่าเดิม สมัยกรุงธนบุรี พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด กองทัพพม่าโดยอาแซวุนกี้ ยกทัพมาตีกรุงธนบุรี ได้ล้อมเมืองพิษณุโลกไว้ เจ้าพระยาจักรี หรือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และเจ้าพระยาสุรสีห์ ได้ตีฝ่านำทัพออกมาได้ และได้มาชุมนุมพักทัพสะสมเสบียงที่เมืองเพชรบูรณ์ ในช่วงสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ชื่อเมืองเพชรบูรณ์และศรีเทพ ยังปรากฏในเอกสารสมุดไทยดำ ใบบอกข่าวการสวรรคตของรัชกาลที่สอง ในฐานะหัวเมืองขึ้นกรมมหาดไทย ในสมัยรัชกาลที่สาม มีการยกฐานะของเมืองและเปลี่ยนชื่อเมืองจากศรีเทพเป็นวิเชียรบุรี และสร้างเมืองหล่มสักขึ้น โดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ สันนิษฐานว่าเดิมบริเวณหล่มเก่ามีเมืองลมหรือเมืองหล่ม ในสมัยสุโขทัย ซึ่งเป็นเมืองที่มีชาวเวียงจันทร์และหลวงพระบางมาอาศัยอยู่จำนวนมาก ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ มีการเปลี่ยนแปลงนามเจ้าเมืองเพชรบูรณ์และเมืองวิเชียรบุรี ซึ่งใช้ชื่อเดิมมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ในสมัยรัชกาลที่ห้า มีการรวบรวมหัวเมืองตามชายแดนที่สำคัญ ตั้งเป็นเขตการปกครองใหม่ขึ้นเป็นมณฑล ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง มณฑลเพชรบูรณ์ได้ตั้งขึ้นเป็นอิสระ เนื่องจากท้องที่มีภูเขาล้อมรอบ การคมนาคมกับมณฑลอื่นไม่สะดวก ลำบากแก่การติดต่อราชการ และโอนเมืองหล่มสัก อำเภอหล่มเก่า อำเภอวังสะพุง มาขึ้นกับมณฑลเพชรบูรณ์ ยุบเมืองวิเชียรบุรีเป็นอำเภอ โอนอำเภอบัวชุม อำเภอชัยบาดาล ขึ้นกับเมืองเพชรบูรณ์ มณฑลเพชรบูรณ์จึงมีสองเมือง คือหล่มสักกับเพชรบูรณ์ ผู้บริหารราชการตำแหน่งข้าหลวงเทศาภิบาล ผู้ดำรงตำแหน่งคนแรกคือพระยาเพชรรัตน์สงคราม หรือเฟื่อง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ยุบมณฑลเพชรบูรณ์ และได้ตั้งเป็นมณฑลอีกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ และได้ยุบอีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า จังหวัดเพชรบูรณ์ในขณะนั้นมีสี่อำเภอ ได้แก่อำเภอเมือง อำเภอวัดป่า หรือหล่มสัก อำเภอวิเชียรบุรี และกิ่งอำเภอชนแดน จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ก็ได้ยกเลิกมณฑลต่างๆทั่วประเทศ ในสมัยรัชกาลที่หก มีหลักฐานเอกสารแสดงให้เห็นว่าทุกอำเภอมีคนหลายเชื้อชาติอาศัยอยู่คละกันไป ทั้งชาวจีน พม่า ลาว เขมร เงี้ยว แขก มอญ มีอาชีพทำไร่ยาสูบ ทำนา ทำไร่อ้อย และเลี้ยงไหม ช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง ในสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ได้วางแผนการจัดสรรสร้างนครบาลเพชรบูรณ์ เพื่อเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่แทนกรุงเทพ โดยให้กรุงเทพเป็นเมืองท่า ในขณะเดียวกันก็ใช้เพชรบูรณ์เป็นฐานทัพในการขับไล่ญี่ปุ่นด้วย และตั้งอยู่ในทำเลที่เหมาะสมห่างจากกรุงเทพ สามร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร สามารถติดต่อกับประเทศจีนโดยผ่านพม่าและลาวได้สะดวกเช่นกัน นอกจากนี้แล้ว หากเกิดเหตุการณ์ในภาวะสงครามการขัดแย้งระหว่างประเทศ ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา และอังกฤษในขณะนั้น เพชรบูรณ์จะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย แต่เนื่องจากระเบียบการบริหารนครบาลเพชรบูรณ์ไม่ผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎร ทำให้ต้องยกเลิกไป แต่อย่างไรก็ตาม ได้มีการพัฒนาปรับปรุงและสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งอาคารสถานที่ขึ้นมากมายในจังหวัดเพชรบูรณ์ณช่วงเวลานั้น และทำให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางขึ้น ในช่วงระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บริเวณพื้นที่รอยต่อ สาม จังหวัด คือเพชรบูรณ์ พิษณุโลก และเลย พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่ต้องการยึดอำนาจและเปลี่ยนแปลงการปกครอง ได้แทรกซึมและครอบครอง มีผู้ก่อการร้ายเข้าต่อสู้กับฝ่ายรัฐบาล หลังจากที่สู้รบเป็นเวลา สี่ ปีเศษ รัฐบาลจึงได้รับชัยชนะ ปัจจุบันยังมีสถานที่หลงเหลืออยู่ เป็นอนุสรณ์บนเทือกเขาค้อ ที่เคยเป็นสมรภูมิการสู้รบทางอุดมการณ์ และกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งในปัจจุบัน หลังจากนั้นเมืองเพชรบูรณ์ก็มีรูปแบบการปกครองดังเช่นในปัจจุบัน